วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไอจะมาพูดถึงในเรื่องของการเปิดบัญชีต่างประเทศ ซึ่งสามารถจะเปิดครั้งเดียวแล้วเทรดได้ถึง 3 ประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ ญี่ปุ่น และเวียดนามค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าวิธีการทำอย่างไรค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้อมูลกันเลยว่าวิธีการทำได้อย่างไรบ้างค่ะ ง่ายๆ นิดเดียวสำหรับการเปิดบัญชีต่างประเทศนะคะ หรือเรียกกันว่า SBITO Global Trade เนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ของ SBITO เพื่อซื้อขายได้เลยนะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็น pop-up ขึ้นมา ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ แบบนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ เพื่อเปิดพอร์ตสำหรับใครที่บอกว่ามีบัญชี Cash Balance กับ SBITO อยู่แล้วนะคะ เข้าไปอัปเกรดได้เลยไปเปิดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีบัญชีของทาง SBITO เนี่ยคุณจะต้องไปเปิด Cash Balance ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาเปิดบัญชีต่างประเทศค่ะ และพิเศษสำหรับคนที่เปิดพอร์ต SBITO Global Trade นะคะ จะได้รับฟรีไปเลยกับ WX เป็นมูลค่า 2,000 บาทต่อ 3 ปีปฏิทินฟรีค่าธรรมเนียมการฝากเงิน ได้ Satang Point อีก 2 เท่านะคะ ทุกๆ ค่าธรรมเนียมการซื้อขาย 20 บาท และอย่างที่รู้ว่าทาง SBITO เองเนี่ยค่าคอมอ่ะถูกสุดๆแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ต้องรีบหน่อยนะ หลังจากที่ถ้าเกิดว่าเรามีบัญชีของ Cash Balance แล้วก็สามารถที่จะล็อกอินนะคะ โดยใช้ username แล้วก็ password ของเราเพื่อเข้าไปทำการเทรดได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็ให้ความรู้ไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ทราบว่า WX คืออะไรก็คือเวลาที่เราซื้อขายหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะมีการเก็บภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ได้ถ้าเกิดเราเปิดพอร์ตกับทาง SBITO ตอนนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการฝากเงินนะคะ เข้าไปที่หน้าแรกค่ะ หลังจากที่ล็อกอินแล้วนะคะ คลิกเข้าไปเลย และเมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ให้เลื่อนลงมาดูด้านล่างจะเห็นคำว่า dashboard ใช่ไหมคะ pop up ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องทางในการฝากเงินถอนเงิน แล้วก็คลิกเครื่องมือเทรดเพื่อเข้าไปทำการเทรดหรือว่ามอนิเตอร์หุ้นดูหุ้นได้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ และสำหรับหน้านี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ซื้อได้ทั้งหุ้นสหรัฐ ญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะค้นหาชื่อหุ้นที่เราสนใจ หรือดูจากรายชื่อที่เขาเนี่ยมีมาให้ไอจะยกตัวอย่างหุ้นญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งนะคะ Mitsui & Co นะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเลือกพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราไม่รู้ตัวเลข คือหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นตัวเลขนะ เวียดนามด้วยนะคะ เนี่ยยกตัวอย่างนะคะ Mitsui & Co คลิกเข้าไปนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นชื่อหุ้นราคาหุ้นนะคะ แล้วก็บริเวณด้านขวามือเนี่ยจะเป็นชาร์ตหรือว่าหน้ากราฟนะคะ ซึ่งเราสามารถไปลองเล่นได้ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นออเดอร์ ถ้าเกิดเราทำการซื้อขายไปแล้วนะคะ ก็จะมีออเดอร์อยู่ในนี้ค่ะและเวลาซื้อขายหุ้นถ้าเป็นหุ้นญี่ปุ่นกับเวียดนามนะคะ เราจะต้องซื้อเป็นจำนวนหลอตหนึ่งเนี่ยคือ 100 หุ้นเหมือนกับประเทศไทยเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะซื้อเป็นจุดทศนิยมได้ค่ะไอจะยกตัวอย่างหุ้นเวียดนามสักตัวหนึ่งให้เพื่อนๆนะคะ FPT หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศเวียดนาม แล้วก็มีบริษัทในเครือเยอะมากนะคะเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ ราคาตอนนี้ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าราคาเท่าไหร่ไปดูกราฟกันสักนิดนึง ซึ่งหุ้นตัวนี้จริงๆอ่ะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี่บวกขึ้นมาประมาณ 150% แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ราคาหุ้น FPT เนี่ยอยู่ที่ 131,900 ดองแล้วนะคะ โอเคค่ะ สนใจก็ลองไปดูได้ ก็เหมือนกันอย่างที่บอกว่าหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ต้องซื้อหุ้นเป็นจำนวนล็อตนะคะอยู่ที่ 100 หุ้นค่ะทีนี้ไอ้ซูมเอาให้ดูวิธีการซื้อขายนะคะ เราต้องกดไปที่ buy นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ล็อตคือขั้นต่ำ100 หุ้นเนาะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะกด sell นะคะ ก็ไปกดที่ด้านข้างก็จะมีคำว่า sell นะคะ พอคลิกเข้าไปเนี่ยตรงด้านล่างเขาก็จะเปลี่ยนเป็น sell แบบนี้นะคะ หุ้นทุกประเทศทำเหมือนกันนะคะ มีแค่อเมริกาที่ไม่ต้องซื้อถึงจำนวน 100 หุ้น เพราะว่าราคาหุ้นอเมริกาเนี่ยก็เป็นเหรียญใช่ไหมก็จะแพงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเป็นจุดทศนิยมได้ค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ทางสบายโตะนำมามอบให้กับทุกท่านนะคะ และตัวเองเนี่ยก็ต้องฝากให้เพื่อนๆพี่ๆกลับไปดูคลิปเก่าที่ไอทำไว้ก่อนหน้าด้วยนะคะ ไอเนี่ยได้ใส่ไว้ใน playlist ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรหรือว่ามีไอเดียอะไรดีๆ ที่อยากจะให้ไอทำคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ การคอมเมนต์เนี่ยนอกจากเราจะได้พูดคุยใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้ว ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ support ได้นะ ไอจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้นะคะ ส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วย จะได้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ มาจนถึงตอนนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการลงทุน ส่วนไอเองแล้วก็ทางสบายโตะนะคะ จะมาช่วยให้การลงทุนของทุกคนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ